เจ้าบ่
โดย
เออ แฟนเนาะอ่ะสะอาดเพื่อนพี่น้องเลย
เจ้าเลย
เห็นบ่เพื่อนน้องพรเพิ่นเพิ่นเก็บเมียนโอ้สะอาดหูสะอาดตาพี่น้องเลย
กระบาลไหม
อืม อืม ทางพ่อน้องพันกับแม่น้องพันสบายดีเด้ออ้ายเด้อ น้อยสิไปใช้นี่ ไปเฮือน อ๋อ ฮะกินมาเข่ง เอออ่ะได้ล่ะเด้อโมเมนต์มันแตกบ่ฮะคือเฮียโคบแล้วโอ้แมนได้ดีนี่ <laughs> ถุงแตก <laughs> เออโอเคเนาะ มาเข่ง อืม ใช้เบิ่งฮะ เปิดคลิปเปิดภาพมาตอนนี้ก็ อ่าเนาะพี่น้องก็สิเข้าไปหาทาง น้องพันธุ์เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าในรอบ ล้นเติบแล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางบ่ได้บ่ได้เข้ามาหาทางน้องพันธุ์เพิ่นเนาะพี่น้องเป็นจังไดเด้เนาะ คือว่าเห็นทางบ่ดีเพิ่น แจ้งข่าวดอกข่าวดีอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย มีหยังมาแน่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เห็น เห็นทั้ง ลุงหนวดว่าตูนบ่ซื้อบงซื้อแว่มาให้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าก็ ทางบ่ได้ก็บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยโดนเติบเนาะ อ่า เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะเพราะว่าอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไลคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย พบเจอกันช่วงค่อยค่ำลงแรงเนาะพี่น้องเอ้ย ตะเวนแดงแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วง คันเข้ามาบ้านน้องพรนี่ก็สิลงคลิปอ่าซ่าในเด้อเนาะพี่น้องเพราะว่า ทางเข้ามามันก็ไกลเนาะพี่น้องเพื่อกลับออกกลับเข้าก็บางเทื่อเขาเข้ามา อ่าช่วงแรงๆเนี่ยบางเทื่อเขาก็ถ่ายแล้วเขาออกไปทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันเขาจะกลับเข้ามาอีกรอบก็คือค่ำเลยพี่น้องเอ้ย อ่า เขาก็ย่านในถนนหนทางน้ำแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลย อ่าบ่อยากกลับเข้ามาบ่อยากกลับออกค่ำพี่น้องเอ้ย อ่าประมาณ สี่ห้าโมงนี่ก็เริ่มค่ำแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อ่าชั่วโมงนี้เนาะค่ำไวอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า ไป ค่ำมืดปืดตาแล้วก็บ่อยากออก มาเนาะพี่น้อง อ่า อ่า บ่อยากเข้ามาพี่น้อง อ่า อ่า ไปใส่พี่น้องเดี๋ยวไปเข้าไปหาทางน้องพันธุ์เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะไปพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อน้องพันเด้อ
โดยสบายดี
เออบ่ได้พ้อกันแต่ลนนะเนาะยังนะโอ้ดึงไปตะย่านแท้น่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆมามาสิไล่ให้มา อันนี้บ่แบ่ทางบ่าวตูนชื่อให้นะ
โตนะโตสองโตแม่นี่
แม่นบ่ อันนี้ไผจะชื่อ
แบเบาลี่
เบาเบาเบาลีชื่อให้
แบเบาลี่
แบ่เบาลี
โดยเราบอกว่าสิซื้อทางน้อง
เออ
ทางเบาลี่ให้ว่าสิซื้อหยังก็ได้และทางน้องคิดว่าสิซื้อแบแล้วก็ซื้อ
อ่ะ อ่ะนี่ไหม อ๋อเงินเบาลีมอบให้หันบ่
โดย
แล้วเจ้าเอาไปซื้อแบ่
โดย
เออโอ้ได้จิกโตแล้วนี่โอ้แม่แพ้ลูกไว้แท้นี่เนาะแม่นนะแต่แม่นเบิดบ่นี่นะฮะ
สี่ บ่
มันมันสิบ่ชนกันบ่นี่เนาะ
ก็ชนกันแบเอ้ยพรส่วนหลายมักชน
อืมอันนี้บ่แบ่ทางแบ่น้องพรเพิ่นบ่ตัวสีขาวนี่อืม
เจาะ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  เอ้ย
นี่ตัวแม่
นานตลอดพอนะ
เอาให้เพิ่น
Chọn cái bên bài cùng.
ให้เพิ่นคุงนั่นนะอันนี้บ่น้องเนี่ยน้องสาวเจ้าน่ะ
โดย
เออสบายดีล่ะ
สบายดี
อืมจะชื่อว่าจังได
บัวชอน
ฮะ
บัวชอน
อิหยังอะ
บัวชอน
บัวซอนอายุจักปีแล้วฮะอายุจักปีแล้ว
ฮะ สี่ปีไป
ทีวีไป
สี่ปีปลายอ๋อเนาะ
เตะละ
เอ๊ะอีเช่
ของเจ้ามีจักโตจ้ะของของเจ้านี่แบ่แบ่เจ้า
สี่โต
สี่โต
โดย
ของน้องพรเพิ่นมีสามบ่
โดย
เอ
ทีม
อมีตัวเดียวบ่อันชวนที่เหลือได้สองไผจ้ะอันสามสี่โตอันสองสามโตของไผจ้ะ
ของถังพ่อ
อ๋อของพ่อเจ้าบ่
โดย
ของเจ้าก็ตั้งหาก
โดย
ของเจ้าน่ะสี่โต
โดย
เออโอ้มีได้ลีนี่เนาะมีมีไผแน่ที่ชื่อให้นะ
ทางเบาตูนกับเบาลี่
บอตูนกับบอลี่
โดย
เออบอตูนสองโตบ่
เบาตูนสองโตเบาลีสองโต
อืมโดยโดยอ่ะดีอกดีใจน้ำเนาะมีสัตว์สาวาสิ่งไว้เลี้ยงในเฮือนในซ่านแหละพี่น้องคอกแบ่เพิ่นก็เฮ็ดแต่ดนนะบ่นี่นะ
โดย
อืมเฮ็ดอยู่นี่บ่ได้จุไผอยู่เทิงเฮือนแต่ว่า
บ่เหือนสิ
ย่านไผตกลงมาใส่แม่
เหือนสิเซแล้วก็บ่ได้จุดนะ
น้อย
ปกติก็
ไปบ่ได้พาไปตองนี่กันเนาะอ่า บ่ได้พ้อกันดนเลยเนาะ
โดย
ก็ โดนเติบได้พี่น้องทั้งบ่ได้บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นตั้งแต่รอบที่ว่าน้องเพิ่นเป็นไข้พุ่นแหละเนาะ อ่าก็ดีเซาขึ้นแล้วเนาะเป็นไข้เนาะ อ่า
โดย
โดยโดย ไปพาเมื่อเบิ่งเพื่อนเบิ่งซานเลย มาได้ใช้กับลุงหนวดที่นี่นะ
มาแต่ลกหญ้านา
มาแต่ลูกเนี่ยนะ
โดย
อ่า มันก็มันอิ่มเลยนอนอึ้งลึงอยู่เนาะ
บ่ได้กินแล้วก็ฮ้อง
มันจะกินอะไรกับห้องนะ
โกย
หนึ่งข้าวก็
โดย
เห็นทั้งบอดี้เพิ่นแจ้งข่าวดี เพิ่นแจ้งข่าวดีอิหยังอะนะ
ว่าสิซื้อเสาเรือน
เพิ่นสิซื้อเสาเฮือนให้
โดย
เออ เดี๋ยวสิปลุกอยู่หม่องไหนเฮือนน่ะ พอน้องพอน้องพัน
ทางนี้ก็ได้
ปลุกอยู่นี่บ่
ทาง ทางนี้ก็ได้ นี่อยู่นี่อยู่พุ่นก็ได้
อันเดินนี่ก็แม่นบ่ปลุกอยู่นี่ได้บ่
โดย
อืมอ๋อในนี่ม้างออกเลยเนาะในนี่เนาะ
โดย
ม้างหึงไปได้นี่
ฮะ
อันนี้นี่ม้างหึงไปได้นี่
โดนแล้วเด้
ตาม ม้างแต่หึงนะบ่
โดย
เออ โอ้เราเฮ็ดบันไดใส่ไม้เลยเนาะ <laughs> เก็บผักยังน่ะเอ้ย
ผักหยัง
ฮะ
บ่จักผักหยัง
บ่จักผัก เออ เอาไปกินบ่
โดย
ผัก ผักห่มบ่ แม่นบ่ โอ้หากินง่ายดินี่เนาะอ๋อในตารางเล่าเลย <laughs> อันนี้บ่กับกับข้าวแรงอ่ะ
โดย
เออ กับข้าวแรงพี่น้องเลย
บัวชัน
ดกแล้วหรือบ่ไอ้หญ้าให้หญ้าหน้านะ
ฮึ
โอ้ยข้าวก็ตายหมดแล้ว
ตายไปละ
โดย
อืม
บ่ตายจังไดก็บ่มีพอด
อืม มันบ่มีฝนเนาะ
โดย
ใช้ไม้อะไม้ละว่าเอาอยู่ใช้
อยู่นี่
เอออยู่ข้างในบ่
โดย
เออเอาออกมานิบไปนอกก็ได้ <laughs> เออ ตกใจเบิดคิดว่าไม้ลุงหนวดเสียพี่น้องยืมไม้ลุงหนวดได้นี่มีแต่ยืมกับยืมพี่น้องเลย ไม้กันสั้นก็ตายไม้ก็ตาย เจ้าก็กินอยู่นี่บ่เจ้าข้าวน้ำก็
กินอยู่นี่
กินอยู่นี่บ่ อ่า
โดย จะหลายกินทางเฮือนแม่ตู้แหละ
อืมส่วนหลายกินอยู่เฮือนแม่ตู้เนาะ อ่า ทางนางพันเพิ่นก็รอลุ้นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่ดีก็มีข่าวดีเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ทางบ่ไลนี่ยังบ่มีพี่น้อง <laughs> สิหาสิมีแต่ทางบ่ดีเพิ่น ทางบ่ดีก็มาแต่บ่แม่นมาแจ้งข่าวดีอีกแล้วบ่เนาะ <laughs> ตั้งแต่อันเมื่อวานนี่บ่ดีเพิ่นเข้ามาบ่
บ่เราบ่ได้เข้ามาเลยตั้งแต่เราขึ้นเมืองพีนนะ
บ่ เนาะตั้งแต่ขึ้นเหนือยังบ่ได้เข้ามาเนาะ
โดย
มื้อมื้อเพิ่นหาสิมามื้อนี้เนาะโอ้แต่ว่ามีข่าวดีมาบอกน้องพันนำมาจัก
โดย
อ่า ได้ ได้เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่บ่
เบิ่ง
อ่า
เบิ่งนำโทรศัพท์เอื้อยพร
อืมเพิ่นว่าเพิ่นว่าแนวใด
ลืมแล้ว
ฮะ
เบิ่งแล้วก็มีหัว
เบิ่งเบิ่งนี่ก็ลืม อื
โดย
ม ปึ๊บ โอ้ต้มเช่นนี้ได้บ่
โดย
โอ้ เอาแบบ โอ้ตัวนั้นชุกแล้วต้มนี่เลยเนาะ
โดย
อืม ลวกผักจ้ำแจ่ว
กินจำเจียวลวกผักตอนแลง
โน้ย ได้ยังกินข้าวแรงจ้ะ
<coughs> ลวกผักนี่เด้
ลวกผักนี่นะเอ
โดย
อ บ่ บ่ได้ไปหาหน่อไม้มาต้มบ่
ก็ไปหาอยู่วันนี้แล้วก็ทางแม่ตู้เผาแล้วก็คั่วกินตอนเช้านี้เด้
อืม โดยโดย อ่าโอ้ผาวัดแม่นขาดลงแล้วบ่คือเตื่อยแหละ
ยังยัง
มามามาพี่มา มา เออ พ่อแม่ก็เข้ามานอนอยู่เรือนอยู่ซานเบิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อืม เปลี่ยนบันไดเลยนะ <laughs> หน่อไม้ต้ม
นิ่มเนาะเอาเพาะว่าตาชาย
สองยอด อืม
เดี๋ยว
อ่า
ก่อนโทรมา
อ่า จุไผอยู่เทิงบ่ บ่ยันมันใหม่บ่
บ่ให้
บ่ใหม่ <laughs> อ่าญาติมันรวบผาวัดเจ้านี่แด้นี่
ฉันมันสิไหม คน
อ่า
ก็แข็งแรงดีเลยประวัตินี่
แม่น มัน
มือใดบ่ได้
อ่า
คนบ่ได้อยู่แล้วก็ดังอยู่ตลาด
อืม ย่านแบบว่าไผมันดุกแห้งดุกหยังย่านมันรวบผาวัดเนี่ยเพราะมันเป็นยางพี่น้อง
โดย
อ่า
บ่เลยบ่ได้ใช้ลายเลยผืนก็ใช้หน่อยนึง
เวลา อืม ใส่น้อยนึงเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ลงมาจุเอาอยู่ลุ่มมานี่แหละฝนก็บ่ได้ตกเลยคันยามฝนตกจังเฮ็ดอยู่เทิง
โดย
อ่า คัน
เห็ดพื้นนี่
มันแดดมันอย่างนั้นนี่ก็จุอยู่
มันแดด
ดมก็ได้เนาะ อืม สิเกาะเฮือนออกมาใหม่บ่ไอ้หมางนี่นะ หรือสิเฮ็ดแนวใดนี่นะ
บ่มันหักแล้วก็บ่เป็นอยู่แล้วก็ม้างออก
ม้างออกอืม
สิเฮ็ดเฮือนครัว
อืม สิเฮ็ดเฮือนครัวใหม่
บ่เฮือนครัวแต่
อ๋อเฮือนครัวตะกี้พุ่นเนาะ แต่มันเซมัน หักแล้วก็ม้างออก
เออตัวนี้ยันตกสิ
ต้นหยังอันนี้นะ
ต้น
ต้นต้นมะม่วง
มะม่วง
ตั้งเอามาปลูกว่าหรือว่ามันเกิดเองอยู่นี่
มาปลูก
ต้นมะม่วงยัง
บ่ฮู้
เอามาปลูกกินแล้วก็
อื ม
ง่ายมันกัน
จากมะม่วง
ต้นมะม่วงไข่บ่หน่วยป้อมๆหั่นบ่
บ่แม่น
ม่วงหยัง
มะม่วงไข่มัน มี
บ่แม่นมะม่วงอยู่ในป่าหั่นบ่
โดย
เกย
อืม แม่นบ่
มะม่วงไข่อะ
มะม่วงไข่บ่
คือมัน มะม่วงไข่คือว่ามันชัน
จะคือต้น
ๆใบ
คือใบมัน
เปมาแต่บ้านลำปอยพุ่นนี่
ใบมันนี่คือจังว่าต้นมะม่วงอยู่ในป่ามะม่วงยังเขียวๆอะเนาะ
โดย ถ้ายามเดือนจักเดือนหยังไปหาหน่อไม้แล้วเห็นแล้วก็ขึ้น
แม่น
เปมาหายแล้วก็เก็ดแล้วก็เมียนหัน
อืม หวานบ่
ว่า
หน่วยหน่วยใหญ่บ่
มันได้ย้ายได้น้อยๆนะ
น้อยๆขาวๆหั่นบ่เออม่วงไข่หยัง
โดย
หวานหอมได้ม่วง <sighs> ฮ้อนน่ะดีเนาะ อยู่ทางนี้ฝนบ่ได้ตกบ่หว่าง สองสาม มื้อมานี่เนาะ
บ่บ่ได้ตก
บ่ได้ตกเนาะ
โดย
เดือนนี้แหละบ่ได้ตก
อืม อืม เด้อพี่น้อง ยามมื้อคืนก็ผู้ใดพากันย่างออกทุ่งนาผู้ใดเล่นโทรศัพท์เนาะ
บ่บ่ได้อ้างหยัง
บ่บ่ได้ออกบ่
โดย
<laughs> มันบ่มีสัญญาณเด้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
แล้ว
ลำบากแหละพี่น้องเอ้ยอยู่นี่โอ้ยเนาะ สิเฮ็ดหยังก็นำ เล่นโทรศัพท์โทรศัพท์นี่ก็คันอยากเบิ่งคลิปคันอยากโทรหาผู้บ่าวผู้แพ้วนี่พู้นแหละปลายมะขามพู้นแหละเนาะน้องพันธุ์ <laughs> อยู่ปลายมะขามพู้นแหละอิหยังนั่นล่ะ
นึก <coughs>
จะลาง
จิรอ
จะรอจะรอ
จะลอง จะลองบ่
จะอาเปรบอาเปรบ
จิรอ อาเปรต
โอ้เบิ่นช่วยแต่แชมป์
ได้บ่ เบิ่งฮะเจ้าเจ้าเจ้าบ่ไปขุด
โดย
โอ้หลายๆเลยนี่เนาะ สิเอาไปเฮ็ดแนวใดกินนี่
ขัว
ขั่วบ่ เออเอาเอาเอา
กินพอดีกินแจ่วผัก
อืมเจ้าเจ้าบ่สิเฮ็ดนะ
บ่ทางแม่
อืม นี่ก็เรียกว่าน้องเจ้านี่สิเฮ็ด ใช้เปิดเบิ่งดูฮะ น้องพันธุ์เปิดเบิ่งดูฮะได้หลายบ่
เอาแต่ดอก
อืม
ไปสุยแป๊บนะ
Dah lu lah kanจะฟ้าฟ้าฟ้า เดี๋ยววงนั่นนะ
อืมได้หลายเนาะเออทางนี้เพิ่นใช้กระยังล้นเนาะ บ่มีของบ่
บ่มี
อืมบ่มีของเลยใช้กระยังเอาเนาะ
เขาก็เฮ็ดอยู่ของแต่บ่มีเงินซื้อ
อืม
ก็ใส่กะยังแบบนี้แหละ
เอาแก้ไขชั่วคราวเนาะ
โดย
แล้วนี่แหละมันจังหายใจง่าย
<coughs>
<laughs> มันจังหายใจง่ายพี่น้องเอ้ย แบบสบายสบายเนาะ
ทางเอื้อยพรก็ว่าบ่มีบ่อนชาร์จโทรศัพท์
อืมเออเพราะว่าทางอันบัดนี้โทรศัพท์แบตเบิดไปฉากอยู่ใช้ฉบัดนี้
บ่มีบ่อนชาร์จ
มีหม้องฉาก
อยู่
บ่ได้ใช้บัดนี้
ฮะ
บ่ได้ใช้โทรศัพท์บัดนี้
บ่บ่ได้ใช้หยัง
อืมขอฉากอยู่เฮือนหมู่ก็บ่ได้บ่ซะ
ชาร์จหลายก็บ่ค่อยได้แลโมเสียค่าไฟนะ
เกรงเกรงเกรงใจเพิ่นเนาะ
โดย
อืม
แต่ก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์เลย
ทาง แม่ตู้เพิ่นก็บอกอยู่คัน อ่านั่นก็ซื้อสายฟืนสายไฟมาต่อเอาเพิ่นว่าเนาะ แม่ตู้เราใจดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสายไฟน่ะมันเป็นสายไฟของไอ้ช่างเพิ่นเนาะ สายไฟของไอ้ช่างเพิ่นแล้วเพิ่นเอาเมื่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามันก็เลย บ่ได้ใช้ไฟบัดนี้นอนร้อนได้ยามมื้อคืนเนาะ บ่มีพัดลม
ร้อน
อ่า ร้อนดีได้พี่น้องเอ้ยยามมื้อคืนนี้ขนาด บ่ไรก็ยังมีพัดลมแท้ๆก็ยังก็ จนจะตายเที่ยวอาบแต่น้ำ
อาบน้ำแล้วก็บ่มีพัดลมแล้วก็นอนเลย
อ่า เปียกคือเก่าติเฮ็ดหยังอะล่ะโอ้ลุมันแท้เนาะ อืมส่วนขี้ดินออกบ่ อืมโอ้ โอ้ดุได้นี่เนาะน้อยๆนี่ อ่าโอ้ อืม
Chỗ lùaแต่ตักกินลัวแต่
อืม
เดือดอ่ะ ตัก
อันต้นแถวนี้มีแต่ต้นยาต้นนั่นเพิ่นได้นี่เนาะ
โดยเวลาเขา อยู่แบบอยู่กำเลยเขาอันนั้นขอนลูกก็กินยาแถวนี้แหละ
กินยาอันนี้บ่
โดย
เออ เพิ่นปลูกไว้ได้นี่เนาะ อืม โดยโดย มีหยังเอาล้อมาเฮ็ดหยังอะนะ ชวนนี่บ่
โดย
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตัดออกจ้ะ
เอาเถอะบัวเถอะ
ก็ไม่ยัง ส่วน
อืม
เด้อคือตังไง
บันแนวอัพ
มา โอเค
ดุเนาะเจ้าเนาะ เออ เอ้ามันคือเคลียร์ลงทางก้นนะบัดนี้
มันเฮีย
ล้อมัน อันนั้นบ่
โดย
อืม อืมได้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 
เงียบ
ยังบอกละ ไผไผจะเสียนี่นี่เจ้าบ่
คอย
ฮะเจ้าบ่
โดย
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้สนุก
แฟนเนาะอ่ะสะอาดเพื่อนพี่น้องเลย เห็นบ่เพื่อนน้องพรเพิ่นเพิ่นเก็บเมียนโอ้สะอาดหูสะอาดตาพี่น้องเลย
โอเคนะ
กระบาลเลย
อืม อืม ทางพ่อน้องพันกับแม่น้องพันสบายดีเด้ออ้ายเด้อ น้อยสิไปใช้นี่ ไปเฮือน เอ่อ
เหิน
อารมณ์ดีตลอดเนาะเจ้าเนาะ <laughs> ยิ้มตลอดเลยพี่น้องเลย อ่าพอแล้วพอแล้วน้องแน็กเลยฮะ
โทรศัพท์บีบแต่จ้องงอแต่
ได้อยู่บ่ อืม อืม บ่ได้ครับ อืม
แต่แต่แต่
ระวังปีนเด้อ อยากเฮ็ดพี่น้อง
ติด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 
เอ้า
เปี้ยวเป็ดนั่นไว้
อืม
อ้าว
อืมเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ อืม เป็นมัน
เออถอกเลย
มานี่เนาะ ดำเลย อ่า
<laughs>
<laughs> ปีนเลย
ว้ายหมดหมดหมด
หมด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 ยับยับยับนี่ อ๋อหมดอันนี้เจ็บเลยนี่ มันตึกยังอะนะ
โอ้
มันมีหางมันอยู่นี่เนาะ
มันมีพุ่มแล้วมัน
ผักอันนี้เพิ่นกินได้ป่ะผักอันนี้
กินได้แกงใส่กระปู
ฮะ แกงใช้กระปู แกงใช้อย่างอื่นก็บ่ได้บ่ต้องกระปู
แกงใช้เครียด
ต้องกระปูอย่างเดียวบ่
เครียด
เขียด
โดย
อืมเอาลวกกินบ่ได้บ่
บ่เคย
บ่เคย อ่า
ใช้กอกเงินหรอ
อืมอ่ะโอเคสามีแต่ว่าทั้งละว่าวสิได้ออกเมื่อปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มาเอามีน้ำละว่าวกันมาพอได้ต้มกินมา อืม มีให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้อง บ่มี แกะออกจากกล่องมัน ใส่กระตารถยากพี่น้อง ให้น้องให้น้องเพิ่นก่อน ที่หาห่อพอได้ต้มกินตอนแลง เนาะ
โดย
เออ
โดยขอบใจ
โอ้ ฮะกินมาแข้งเอออ่ะได้ละเด้อโมเมนต์มันแตกบ่ฮะคือเฮียโคบแล้วโอ้แมนเลยดีนี่ <laughs> ถุงแตก <laughs> เออโอเคเนาะ มาแข้ง อืม ใช้เบิ้งฮะ ทั้งง่ายบ่เอามานี่นะ
เจ้าแม่นละ
อืม โอ้ชุกเลยนี่เนาะ
อืมสุกแล้ว
อืม จนดำพี่น้อง
มีแต่ ตัวใหญ่ๆ
อิ่มอยู่อิ่มยังอิ่มอยู่เฮา <laughs> อ่ะกิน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  อืม
คือเอจาตัวไหน
เอาโอเคสามีได้ทั้งละบ่าวสิได้ออกปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โอ้ยไปสบายดีเด้อน้องเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อ สบายดี
โดย มาละบ่าวขอไม้นะ
เดือกำลังอายุเจ้าก็ตอ
สบายดีเด้ออ้ายเด้อ โดย ไปเอ้ยกลับเลยเด้อ โดย ไปเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ โอเคเนาะเพื่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่ได้ก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไม่เพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดจุขู่สู่คนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มทั้งช่องบ่ไลเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาเด้อเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีปะพี่น้องเอ้ย